เข้าพรรษานี้พบกับมิสเตอร์พ่อ
อุ้ย
เวทีอันดับหนึ่งในใจลูก พ่อที่แสนดีไม่กินเหล้าหลังเลิกงานจะเป็นใคร และนี่คือวิทยาจากผู้เข้าประกวดครับ
ยกเลย นิดนึง เฮ้ย พอละ กลับไปหาลูกดีกว่า
เดี๋ยวก่อนที่จะชนเนี่ย พี่ขอกลับบ้านไปหาลูกก่อนนะ
พอเลิกคิดถึงลูก
และนี่คือความสามารถของเหล่าบรรดามิสเตอร์พ่อครับ
วิชัยเฉลยศักดิ์เลิกงานแล้วกินหมูกะทิเอ้ยหมูกระทุเอ้ยหมูกระทะ กับลูก
แดงเลิกอุดม เลิกงานแล้วไปฮูรุฮุบกับลูก
มนตรีประทูที่เลิกงาน แล้วมาปลูกพักกับลูก
ธงชัยกาหลงเลิกงานมาแล้วอาทิตย์เต้นกับลูก
หลังเลิกงานมีอะไรให้ทำตั้งเยอะ
ที่ไม่ใช่กินเหล้า
ใช่ไม่ใช่ และมิสเตอร์พ่อพอแล้วเหล้าประจำเข้าพรรษานี้ ได้แก่ จริงๆแล้วก็พ่อทุกคนแหละครับที่เลิกเหล้า
ความจริงจะทำอะไรก็ได้ครับ แค่เปลี่ยนจากดื่มเหล้า แล้วก็มาอยู่กับลูก3 เดือนนี้มาแข่งกันเลิกเหล้าเอาใจลูกกันนะครับ เลิกเหล้าโทร1413